วงรักที่ตรงนี้
มาถึงสถาน ลานพิธี ขอบารมี หลักเมือง โปรดช่วยปกป้อง คุ้มครองปลดเปลื้อง ให้พ้นจากเรื่องเลวร้าย
กราบทั่วที ทิสถานสำทัก กราบท่านเจ้าที่ ได้โปรดอำนวยช่วยเรื่องนี้ ให้รักลูกมีจุดหมาย
บุญญา พาส่ง สองสี่
เอาผ่านไหม
ด้วยบารมี ที่สร้าง ให้คำอธิษฐาน นำทาง ส่งใจ ทุกอย่าง ขยาย
ยกมือไหว้ ใจ คารวะ มากราบพระ ขอพรให้พ้นเรื่อง เดือดร้อน
ยิ่ง
ดัง
ยิ่งดึกยิ่งเย็นเว้ย
วิงวอนถวาย องเทวดา ฟ้าดิน และให้เทวิน รา
สองรอบแล้วคนเนี้ย
จะสร้าง ความดี กับพระบิดา ให้ก่อปัญหา เสียหา
เร็ว
ย
ขอให้โชคดี กันทุกทุกด้านถวยราชเบิกบาน สบาย
สาธุสาธุ
กระหม่อมจะดูแลอารักขาเป็นอย่างดีพระเจ้าค่ะ
อะไรวะยาว
ๆมึงเห็นไหมเขาทำอะไรทำตามไป
ให้เยื่อบุญ
ไอ้ยาว
พุ่ม ไม้
เป็นไรยาว
กระสับกระส่ายสับสน ปวดใจจับเจ้า เพราะเข้าตาจน สุดจะคิดคน ขวนขวาย
แผนเดินตามน้อง จ้องขนาบเพื่อคอยกำลาบ
เรากลับบ้านเถอะพี่
ดุลหลัง เล่งมือสิวะ จะพลาดว่า ถ้าพื้นมึงยังเหนื่อยหน่าย
ตะกึกตะกัก ภัยชักไม่กล้า
อย่าทำให้ข้ากาดเกี้ยว ตวัดแส้ฟักเขียนฟักเปลี้ยว
โอ๊ย โอ๊
เร็วๆ
ยไผ่มันเสียว บาซ้าย
ลีลาเล่ลวนควรเริ่มหลี
เปลี่ยนใจถอยหนี ได้หรือ